เอโย สวัสดีชาวไทยเสื้อสายดาวอังคารที่ใช้ออกซิเจนหายใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ma Du Se Gaming โอเคครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาแจก mod ทุกคนนะผม หลังจากที่เรานะผมได้รีวิวไปแล้วแหละฮะคันนี้เนาะ แต่ว่าแต่ว่านะผมพี่ยังไม่ได้พาทุกคนมาดูของแต่งของอะไรกันเลยนะ ดูวิธีการแต่งนะผมเออแล้ววันนี้พี่ก็จะมาแจก mod คันนี้ด้วยนะผม ก็คือคันนี้เลยนะฮะก็จะเป็นนะผมหนึ่งร้อยสิบ L I หนึ่งร้อยสิบ L อะไรหนึ่งร้อยสิบ I L E D สองพันยี่สิบสองนะทุกคนก็จะเป็นคันนี้เนาะ นี่เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมมันยังไม่ใช่รถนะผมมันคือโครงเข็นอยู่นะฮะอ่าเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาแต่งนะผมประมาณนี้อ่ะขั้นตอนแรกเลยนะฮะอ่ะพี่ต้องขออธิบายก่อนนะทุกคนก็คือ คันนี้นะผมพี่จะแจกเป็นอ่า support ระดับหัวจ่ายนะผมเลเวลหนึ่งนะผมประมาณนั้นนะผมใครอยากเล่นคันนี้นะฮะก็ให้สมัคร support ก่อนนะครับผมเดี๋ยวลิงก์โหลดนะผมพี่จะใส่ไว้ที่ใต้ description คลิปนี้แหละแต่ว่านะผมพี่จะใส่เป็นรหัสไว้นะผมใครที่อยากจะได้รหัสนะผมแต่พี่ก็จะทิ้งลิงก์คลิปที่มีรหัสไว้ให้ด้วยแล้วกันนะผมเออตามนั้นนะผมสองอันนะฮะ เออใครอยากได้เล่นนะผมก็สมัครกันมาเยอะๆนะทุกคนถือว่าเป็นการ support พี่ด้วยนะฮะในการเอาตังค์มาทำ mod นะผมเรื่อยๆให้ทุกคนดูนะฮะ ประมาณนั้นนะผมโอเค ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูวิธีการแต่งเลยแล้วกันนะ เผื่อน้องๆโหลดไปแล้วแต่งไม่เป็นนะผมอ่า อันแรกเลยนะทุกคนก็คือคัสซีนะทุกคนตัวนี้จะเป็นเครื่องนะผมเครื่องนี้มีอยู่สามแบบนะทุกคนเครื่องเลเวลแรกนะผมก็จะเป็นเครื่องแบบสำหรับชงเชงนะทุกคนนี่เลยนะฮะก็จะไม่มีอะไรเสริมนะฮะอ่าประมาณนี้นะก็จะมีท่อมีเครื่องเฉยๆนะทุกคนชุดเครื่องอะนะโอเคนะผมเครื่องที่สองนะผมก็คือจะมีตะกร้านะผมตะกร้าหน้ารถเพิ่มเข้ามานะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำรถเดิมๆนะผมก็ใส่เครื่องสองไปนะอ่าแล้วสำหรับใครนะผมที่อยากจะได้เป็นรถออกทริปนะผมก็ เครื่องสามเลยนะผมนี่เลยนะก็จะมี ถังตรงนี้ให้ด้วยนะผมถังใส่ของอะนะ เป็นถังคาร์บอนด้วยนะฮะนี่เลยเนาะแล้วก็มีตะแกร่ตะแกร่ตะกร้าหน้านะผมประมาณนี้สำหรับใครอยากเอาไปเป็นรถออกทริปนะรถอินโดอะไรประมาณนี้นะอืมอันนี้รถซื้อแกงนะอ่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะผมทีนี้ ของแต่งแต่ละอย่างนะผมคันนี้คือสามารถแต่งได้หลายแบบเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทรงอินโดนะผมทรงเดิมนะฮะทรงโครงไก่ทรงรถแข่งนะผม ได้หลายทรงมากนะผมโอเคนะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาแต่งแล้วกันนะจะพามาดูของแต่งอ่าอันนี้นะผมคือกระจกหน้าผมไว้สำหรับทำรถเดิมนะหรือรถอินโดประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ใส่นะผม อันนี้คือไฟท้ายนะทุกคนอ่าเอ็กต้าสองคือไฟท้ายนะผม สำหรับรถเดิมๆนะก็สามารถใส่ได้นะแต่ว่าพี่จะทำให้ทุกคนดูก็คือทรงเชงนะจะไม่ใส่นะผมโอเค อ่าเอ็กต้าที่สามนะผมคือบังโคลนหลังนะผมพี่ก็จะไม่ใส่เหมือนกันนะผมสำหรับรถเดิมก็ใส่เอ็กต้าสามเข้าไปนะอาจจะทำให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพนะ นี่คือรถเดิมๆนะทุกคน ยึบอ่าตัวนี้ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือรถเดิมๆนะฮะเออแล้วก็ไปใส่เครื่องสองนะผมก็จะเป็นรถรถสไตล์แบบรถซื้อแกงเลยนะรถเดิมๆประมาณนั้นนะผมโอเคอ่า โอเคนะผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรถของเราแต่งกันบ้างนะผมเดี๋ยวแนะนำก่อนเนาะ เอ็กต้าสี่ก็คือเป็นเบาะนะทุกคนเบาะที่มีพักเท้าไม่พักเท้าเลยแหละกันตกด้วยนะฮะประมาณนี้นี่เลยนะมีกันตกให้ด้วยนะฮะ เบาะเดิมนะผมอันนี้เนาะเป็นเบาะนุ่มนะฮะโอเคเราไม่ใส่นะผมเราใส่เป็นเบาะแต่งนะผมเบาะแต่งก็คือ เอ็กต้า ห้านั่นเองนะทุกคนเป็นเบาะปาดนะผมนี่เบาะปาดไล่เบานะฮะ เออเบาะบางมากเลยนะฮะประมาณนี้อ่าแล้วมาดูนะผมทีนี้ เอ็กต้า หกนะผม เอ็กต้า หกคือกันลายนะผมกันลายตรงกลางเนี่ยนะ กันลายแล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะผม เป็นประมาณว่าที่ใส่ลังนะทุกคนลังกับเครื่องตัวเนี้ยนะ เนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นลังตรงนี้นะฮะเป็นขาลังอ่ะเออให้ทุกคนนะผมสำหรับใครที่ทำอินโดก็ใส่เครื่องสามนะผมประมาณนั้นเออแล้วก็ใส่ลังตัวนี้ด้วยนะฮะอ่าใส่เอ็กต้า เอ็กต้าหกนะผมเราจะไม่ใส่แล้วเราจะทำเป็นทรงเชงนะฮะ โอเคเอ็กต้าเจ็ดนะผมก็คือไอ้รถเดิมๆมันต้องมีพวกนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยไอ้พวกบังโคลงเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยบังตรงนี้นะบังตรงนี้นะแล้วก็ข้างหลังนะฮะซึ่งพี่จะไม่ใส่แล้วกันนะผมเราไม่ได้ทำรถเดิม อ่าตรงนี้คือนะผมเอ็กต้าแปดก็คือ เฟรมหลังนั่นเองนะทุกคน เฟรมหลังนะผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไม่ใส่นะเพราะเราไม่ได้ทำทรงซิ่งนะถ้าทรงซิ่งก็ทำได้นะทรงซิ่งทำประมาณนี้ทุกคน อ่าทรงซิ่งทำนี่นะอันนี้ก็เป็นทรงซิ่งแล้วนะฮะเห็นไหมหรือน้องๆอยากจะใส่แบบไฟท้ายก็ได้นะเอ็กต้าสองนะผมนี่ก็เป็นทรงซิ่งแล้วนะหรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะทำได้หลายแบบมากๆใส่ตัวนี้เข้าไปก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะผมเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ดูด้วยนะฮะตัวนี้ อ่าสีนี่สามารถเปลี่ยนได้สี่สีเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีหลักนะผมก็คือสีเฟรมรอบคันนะหรือสีรองก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคน นี่นะสีรองเห็นไหม อ่าพี่จะใส่เป็น สีนี้ไป อ่าประมาณนี้นะผมสีรองนะอันนี้เงานะผมอยากใส่ก็ได้นะเป็นสีเงานี่นะฮะโอเคแล้วนี่ก็เป็นสีล้อทุกคนล้อสามารถเป็นสีได้เหมือนกันนะผม แม่ เออ และนี่ก็คือสีโครงนะผมสำหรับใครแบบอยากทำแบบทรงเซ็งนะผมจัดเต็มนะก็เปลี่ยนสีโครงได้เหมือนกันนะประมาณนี้นี่นะ เออเปลี่ยนได้นะผม ทรงเซ็งเต็มระบบนะทรงเซ็งเต็มระบบ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรานะผมมาทำเป็นโครงไก่กันนะผมทีนี้ อ่าจะแต่งให้ดูนะพี่จะใส่ เอ็กต้า เก้าไปนะผมแล้วก็ เอ็กต้า สิบเอ็ดนะผมแล้วก็ เอ็กต้า สิบสองนะผมก็จะเป็นทรงโครงไก่นะ นี่เห็นไหมโครงไก่แต่ว่ามีเฟรมข้างหน้านะฮะอืมจัดระบบเต็มๆนะฮะคันนี้ ก็จะประมาณนี้นะผมของแต่งเนาะสำหรับใครโหลดไปแล้วไม่รู้ว่าแต่งยังไงนะผมเออน้องๆก็เข้า เอ็กต้านะผมตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยคำว่า เอ็กต้านะผมของแต่งอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะประมาณนี้โอเคผมทีนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูนะผมวิธีลง mod นะผมว่าลงยังไงนะผมไปกันครับ let's go โอเคครับ สำหรับวิธีการลง mod นะผมก็ให้ทำตามนี้เลยนะผมก็ให้ทุกคนนะผมเข้าลิงก์นะผมตามที่พี่ได้ทิ้งไว้ใต้ description เลยนะผมก็ลิงก์นี้เลยนะผมก็จะเป็นนะผมสมัครสมาชิกก่อนนะไอ้น้องเออแล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะผม ดาวน์โหลดก็ตรงนี้นะนี่นะผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่าผมจะมาตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะฮะอืมสำหรับใครนะผมไม่มี ไอ ดี เอ็ม เหมือนเดิมเลยนะฮะมันจะขึ้นตรงนี้นะผมเป็นรูปดาวน์โหลดนะจ๊ะโอเคสำหรับตรงนี้พี่มี ไอ ดี เอ็ม พี่ก็จะเลือกให้มันลงที่หน้าเดสก์ท็อปนะผมจะได้ง่ายในการสอนด้วยอ่าดาวน์โหลดไปครับ โอเคหน้านี้แล้วก็ปิดไปได้เลยนะฮะอ่าปิดได้เลยตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยนะฮะ ตามนั้น เอาละครับผมหลังจากที่เราโหลดเสร็จมาแล้วนะผมเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะผมนี่นะผมให้เรานะผมเปิด OpenIV นะผมขึ้นมาได้เลยแล้วเข้าตรงนี้นะผม Grand Theft Auto V นะฮะคำว่า Windows นะฮะอ่ากดเข้ามานะผม รอมันสักครู่นะครับ รอมันรัน อ่าพอขึ้นมาแล้วนะผมก่อนลง mod ทุกครั้งนะผมให้ทุกคนกด Edit Mode ด้วยนะครับไม่งั้นลง mod ไม่ติดนะจ๊ะโอเคแล้วก็นะผมสำหรับวิธีจะลง mod นะให้ทุกคนนะผมลง mod พื้นฐานมาก่อนนะผม mod พื้นฐานก็สามารถ search ดูใน YouTube ได้เลยนะผม search ไปว่าวิธีลง mod พื้นฐาน จี ที เอ วี นะฮะมีหลายช่องมากครับผมที่สอนไว้อะนะตามนั้นนะผมโอเคอ่าพอทุกคนลง mod พื้นฐานเสร็จแล้วนะผมให้ทุกคนนะผมเข้ามาตรงนี้เลยนะผมคำว่า mod นะฮะแล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะฮะตรงนี้นะไม่ใช่ขอโทษนะผมพูดผิด Up Data ครับผมอ่าแล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะฮะอ่าแล้วก็ให้เข้าตรง ดี แอล ซี Pack ครับผมอ่า นี่ครับผม แล้วก็นะผมให้เอาไฟล์ในนี้นะทุกคนอ่าแล้วก็กดตรงนี้เข้ามาได้เลยนะฮะคลิกขวานะผมคลิกขวาแตกไฟล์ทั้งหมดนะผมก็คือนี่นะฮะตรงนี้เลยอ่า มันจะขึ้นรหัสนะทุกคนรหัสนะผมก็อีกลิงก์หนึ่งนะทุกคนใต้ description คลิปนี้เลยนะผมให้กดเข้าไปนะใครที่เป็นสมาชิกนะผมสมาชิกอ่า support นะผมเลเวลหนึ่งนะผมก็คือหัวจ่ายเลเวลหนึ่งนะเออก็จะมีรหัสให้ดูนะผมอ่าแล้วก็มาใส่นะผม เราก็ใส่รหัสได้เลยนะผมทีนี้ โอเคครับผม อ่า พอรหัสเสร็จก็กดโอเคนะผม อ่า ประมาณนี้นะผม พอเปิดได้แล้วนะผมก็ ชวบนี่ฮะ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะผม เวฟร้อยสิบไออินโดนะผม ประมาณนี้นี่เลยนะ อินโดตามชื่อเลย โอเค พอได้มาแล้วใช่ไหม ก็ให้ทุกคนนะผม ลากนะผมไฟล์ตัวนี้นะผมลงเข้ามาใน อ่า OpenIV ได้เลยนะผม อ่าว่าลากวางได้เลยนะผมตามนั้นนะผม อ่า พอได้มาแล้วนะฮะ ให้ทุกคนนะผมมาตรงนี้ทีนี้ Up Data นะผมกดตรงนี้ Up Data มาทีนึง ปั๊บ อ่า มันจะกลับมาหน้านี้นะผมให้เรากดตรงที่ updata dot rpf นะผมทีนี้ อ่า คลิกสองทีครับผม แล้วก็ common นะผม แล้วก็ data นะ เลื่อนลงมานะผมทีนี้เราก็จะเห็นคำว่า dlc list dot xml นะผม ให้กดคลิกขวานะผม แล้วก็ edit ฮะ แล้วก็ให้เลื่อนตรงนี้นะผม ลงมาล่างสุดเลยนะผม อ่า พอมาล่างสุดแล้วนะผม ก็ให้ทุกคนนะผมคลิกขวาอีกหนึ่งทีนะฮะ นี่นะผม แล้วก็ให้มาคำนี้นะผม duplicate current line นะผม ปั๊บ กดทีนึงนะฮะ มันก็จะคัดลอกตัวบนลงมาข้างล่างอย่างนี้เลยนะฮะ พอได้เสร็จใช่ไหม เราก็เอาชื่อตัวนี้แหละผม อ่า ชื่อตัวนี้เนาะ ปั๊บ อย่างนี้นะฮะ คัดลอกมานะผม แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า เพนลงไปฮะ นี่นะผม แล้วก็มากดเซฟตรงนี้นะฮะ สำหรับของพี่นะผมได้ลงไปแล้วก็คือตัวนี้นี่เองนะผมก็จะ ไม่เซฟซ้ำแล้วกันนะผม เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาบั๊กนะผม โอเค ตามนั้นนะผม ใครที่ลงครั้งแรกก็เซฟเลยนะฮะ ประมาณนี้นะผม วิธีลง mod นะผมก็ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากช้างเลยนะฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ตามนั้นนะผมทุกคน โอเคฮะสำหรับวิธีลง mod ก็มีแค่นี้นะผม โอเค ก็ให้ทุกคนสนุกกับการเล่น mod นี้นะผม ตามนั้นนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ